Hot Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโวล์ฟสบวร์กพบกับไมนซ์ 05 บอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาโวล์คสวาเกนอารีนาเวลา 01:30 น.เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลนะครับตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์กของโฟเลียนโคเฟลยังไม่สามารถใช้งานลูก้าวาชิมิตเปาโลโอตาวิโอกับวิลเลียมได้นะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วและยังต้องรอเช็คความฟิตของมาร์คแซงลาคัวอีกนะครับเจ้าถิ่นจะจัดทัพมาในระบบ 3-4-3 แผงหลังหากลาคัวไม่ไหวจะส่งเควินเอ็มบาบูร่วมกับเซบาสเตียนเบอร์นาวและจอร์จบุ๊กส่วนด่านสุดท้ายจะมีคาสเทิลยืนเฝ้าเสาสามประสานในเกมลุกนะครับจะใช้งานลูคัสเอมเมซ่ารับบทเป็นหน้าเป้าโดยมีมาร์คูเซ่และโยนันวิดขึ้นเกมขนาดด้านข้างส่วนมิดฟิลด์คู่กลางนะครับใช้งานซาเวอร์สลังเงอร์คอยคุมเกมร่วมกับมักซิมิเนียนอาโนสภาพความพร้อมของไมนซ์ 05 ของบูลสเวนสันโมสิตใช้งานอเล็กซานเดอร์ฮักอีแจซองและยูเรมี่ยุตเต้ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แต่อาจจะได้อารอมมาตินที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งไมนซ์ 05 จะจัดทัพมาภายใต้ระบบ 3-3-2-2 แผงหลังใช้นิคลาสทาวเออร์ร่วมกับมุสซานนิอากาเต้และสเตฟานเบลวิงแบ็กซ้ายขวาใช้งานชิวันวิทแมร์กับอันอารอนประจำการตามลำดับแนวลุกอันโทนสตาร์คคอยปั้นเกมร่วมกับชองโบเจอุตคู่กองหน้ายึดโยนาธานบัวคาร์ล่าตะข่ายกับคาริมโอนิซิโวเหมือนเดิมครับเจ้าถิ่นโวล์ฟสบวร์กยังต้องเน้นผลสกอร์นะครับเพื่อการันตีความปลอดภัยส่วนไมนซ์ 05 ค่อนข้างลอยตัวทำให้ผลงานในช่วงหลังไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่เลยนะครับเกมนี้คาดว่าอาจจะเปิดเกมใส่กันนะครับบุกกันอย่างดุเดือดเลยนะครับผมแต่เชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างโวล์ฟสบวร์กมีความมุ่งมั่นมากกว่าและอาจจะมีลุ้นชัยได้มากกว่านะครับและผลสกอร์ที่คาดในค่ำคืนนี้แอดขอฟันธงให้โวล์ฟสบวร์กชนะไมนซ์ 05 ด้วยสกอร์2-1 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นแตกต่างกับแอดยังไงหรือว่าเชียร์ทีมไหนนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ